สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Stick War 3 นั่นเองนะครับผม ในวันนี้พี่อาร์มก็จะมาทำการทดลองนะครับ1-1นะครับ Miner vs Every Unit นั่นเอง อัคเรอัคเรครับผม วันนี้เราจะไปดู Miner ก่อนนะครับ ส่วน Enslaved Miner เนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค ไปดูกันว่าคนเก็บแร่เนี่ย1-1จะชนะใครบ้างนะครับ จริงๆก็มันก็ไม่ควรชนะใครนะ ถ้าชนะนี่มันก็จะโหดไปนะครับผม อันดับแรกมาดูกันว่าระหว่าง Miner ธรรมดาปะทะกับ Enslaved Miner ใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ทั้งสองฝั่งนี้ไม่มี skill เวท skill อะไรทั้งสิ้นนะครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ Enslaved Miner รู้สึกว่าจะมี heal เล็กน้อยครับ มี heal ครับ อ๋อ Enslaved ก็จะเหมือนจะเหนือชั้นกว่า Miner ธรรมดาเนาะ โอเคจบกันไป ก็เป็นอันว่า Miner ธรรมดาแพ้ Enslaved Miner นะครับ ทีนี้มาดู Miner vs Miner กันบ้างครับ ฝั่งแดงก็ Miner ฝั่งน้ำเงินก็ Miner ก็อยู่ที่ว่าใครจะโจมตีเร็วกว่ากันเนาะ เพียงแค่เสี้ยววินาทีครับ ก็สามารถตัดสินชี้ขาดได้ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ มันแทบจะตีพร้อมกันเลยนะ ถ้ามองจากสายตามนุษย์อย่างเรานะครับ แต่ไม่รู้ว่าโปรแกรมเขาจะ อ้าว ตายพร้อมกันว่ะโอ้โหเราก็นึกว่าจะมีสักคนหนึ่งที่ตีเร็วกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่า Miner เสมอกับ Miner ได้ไหมแบบนี้ คราวนี้ก็เป็น Miner vs ผีเดินครับ ผีเดินนี่เดินมาเลย ดีนะไม่วิ่ง ผีเดินตี7ครับ Miner ตี5ครับผม จริงๆมันสูสีนะ โอ้โห ผีเดินมี heal ด้วยครับผม อย่างนี้ Miner ก็แพ้สิครับ เพราะ Miner ไม่มี heal เรียบร้อย คราวนี้เป็น Miner vs Second Ward ครับผม โอ้ย Second Ward Second Ward มีแววจะแพ้นะเนี่ย เฮ้ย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  Second Ward แพ้ว่ะ โอ้โห เฮ้ย โอ้โหอันนี้เพิ่งรู้ว่าเดี่ยวเดี่ยวชนะ Second Ward แต่ว่า Miner เราซื้อมา 150 นะครับ Second Ward ซื้อแค่ 75 เพราะฉะนั้น Second Ward มากันเยอะๆ ก็เราอาจจะแพ้ได้นะ Miner อาจจะแพ้ได้นะครับ คราวนี้เป็น Miner vs ซอสสวัสดครับผม เออ อันนี้แหละ อันนี้แหละซอสวาดต้องชนะแน่นอน เพราะว่าเขา ตีเร็วตีแรงเรียบร้อย เรียกได้ว่าไม่ต้องสืบ คราวนี้เป็น อาร์ชิดอน vs Miner กันบ้างครับผม โหกว่า Miner จะเข้าถึงตัวนะก็โดนยิงไป 30-40 damage แล้วนะ โอ้ ไม่ไหวครับ น่าสงสารจริงๆ คนเก็บแร่ของเรา คือเป็นคนเก็บแร่ธรรมดาก็ไปแพ้ Enslaved Miner แล้วนะ แต่เขาก็ยังชนะ Second Ward นะครับทำเป็นเล่นไปนะ คราวนี้เป็นคนเก็บแร่ vs สเปียร์ตะละล่อนล่อนล่อนนะครับผม สเปียร์ต้นตีทีละ10ครับ คนเก็บแร่ตีทีละ2โถ น่าสงสารเหลือเกิน มันจะไหวไหมเนี่ย แต่ skeleton เขาก็ตีช้านะ ไม่เหมือนอาร์ชิดอนนะครับ ที่แป๊บๆก็รีดเลน damage ได้มากมาย แป๊บเดียวคนเก็บแร่ก็ตายนะครับ คราวนี้เป็น Miner vs ผีปาพิษ บักเขาให้ โอ้โห ยังโหด โดนทีละ 14 damage ติดพิษอีก 4แทบเข้าไม่ถึงตัว ถ้าผีปาพิษมันปาได้เร็วกว่านี้นะ มันก็จะเป็นตัวที่สามารถ ป่วนแนวรับป่วน miner ได้ดีมากๆเลยนะครับ แต่โชคร้ายที่เขาก็เดินได้แค่นี้ <laughs> เกิดมาแค่นี้ก็เดินได้แค่นี้ครับ เอาละผมต่อไปก็จะเป็น Miner vs Eclipser ครับ <laughs> น่าสงสารว่ะ มันจะไปชนะได้ไงครับอีกฝ่ายหนึ่งมันบินได้ เรียบร้อยตายไป แต่เหมือน Eclipser บินเร็วขึ้นหรือเปล่าครับ ปกติมันจะบินช้ากว่านี้ไหม คราวนี้เป็น Miner vs Ninja Ninja ชนะอยู่แล้วครับ เพราะว่าเขาเป็นหน่วยที่เอาไว้ฆ่า light unit โดยเฉพาะ โหดเหมือนกันนะ ใช้ได้ใช้ได้ คราวนี้นะครับ เป็น Miner vs Merlic นั่นเองนะ มาดูซิว่าMiner เราจะต่อยเข้าหรือเปล่านะครับ เหมือนจะไม่เข้านะเนี่ย heal กันเข้าไปครับ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าได้อยู่ คือมันมีช่วงที่ skill spell เขา cooldown อะครับไม่ใช่ spell ช่วงที่เขา heal อะ skill heal เขา cooldown อะก็เป็นโอกาสที่ miner ก็ได้โจมตีนะครับ 1 2 3 4 แล้ว heal โอเค แต่ถ้าเกิดถอยหลังไปแล้ว heal ไปก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรปะ อะไรแบบนี้ จุกจุกหน่อยแบบนี้ครับ อันนี้ไม่ได้บังคับแล้วนะ มันเดินของมันเองนะครับผม เออดีดีจุกจุกกันไปจุกกันมา อันนี้จะตัดสินยังไงเนี่ยว่าใครชนะใครแพ้ เสมอกันแล้วกันนะครับผม เพราะว่าทางฝั่งเมอริกเนี่ยเขาจะ heal ไปเรื่อยนะครับ ส่วนทางฝั่ง คนเก็บแร่เขาจะตีไปเรื่อย อ้าวจบแยกย้ายเสมอครับ miner ก็ฆ่าเขาไม่ได้เมอริกก็มันก็ฆ่าใครไม่ได้อยู่แล้วครับผม เดี๋ยวเราไปดู vs battle ต่อไปเลยแล้วกันนะครับ คราวนี้มาดูคู่หยุดโลกกันบ้างครับผม Miner vs คนยักษ์ บักเขาให้ 60 damage 2 ทีน่าจะตาย เรียบร้อย ใครมันจะไปชนะคนยักษ์ได้ครับ พี่ก็โหดพี่ก็เถื่อน นอกจากลุมเท่านั้นถึงจะชนะคนยักษ์ได้ เดี๋ยวคราวนี้มาดูเป็น Miner vs จอมเวทกันบ้างนะครับ โอ้ยแค่นี้ก็แย่แล้ว อ่ะ ไม่ใช้เวทก็ได้อ่ะ ต่อให้อ่ะ โอเค เออ เออ <laughs> โอ้ย หลังๆนี่ unit มันก็จะโหดจนแทบไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วนะครับว่า Miner มันจะชนะหรือเปล่านะครับ คราวนี้เป็น Miner vs ไอจิ๋วหรือ minion นั่นเอง ดูกันว่าจะเป็นยังไง เออ อันนี้แหละ จอมเวทค่อยน่า เอ้ย ไม่ใช่ miner ค่อยน่าจะสูสีกับเขาหน่อย อุ้ยชนะ ชนะ ใช้ได้ ใช้ได้ แสดงว่าเราไม่เหมาะที่จะเอา minion นะครับ ไปตอดไปสู้อะไรกับเจ้าคนเก็บแร่นั่นเองนะ เฮ้ย แต่ minion มันสามารถเรียกได้ฟรีนี่หว่า ก็อาจจะดีก็ได้นะครับ การเอา minion ไปตอดนะครับ คราวนี้เป็น miner vs ไซฟอร์สมันจะเหลืออะไรแล้วครับผม 2 ทีตาย จบแบบไม่ต้องลุ้น ทีนี้ก็จะเหลือทดสอบกับ unit ประเภทฮีโร่นะประเภทแม่ทัพแล้วเนาะ ก็ประเดิมแบบสวยๆ ด้วยการโดนไซฟอร์สฆ่าตายไปก่อนนะครับสำหรับคนเก็บแร่เรา คราวนี้เป็นคนเก็บแร่ vs คิชูครับ ก็ผลลัพธ์ก็เหมือนเดิม คิชูก็ชนะไปแบบสบายๆ คราวนี้เป็น Miner vs Arteos บ้างนะครับ อาร์เทยอสอาจจะตีเบาไปสักเล็กน้อยครับ โจมตีแค่ 30 แต่ว่า Miner ก็โจมตีแค่ 2 เท่านั้นนะครับ ก็เรียบร้อย แพ้กันไป ทีนี้ก็เหลือตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือ King Salek นั่นเอง คราวนี้เป็น Miner vs King Salek บ้างนะครับ ปกติ King Salek นี่เขาจะไม่ออกมาเดี่ยวๆแบบนี้นะ อันนี้พี่อาบังคับเนาะ เบ้เข้าไปครับ แจ๊ะเรียบร้อย 52 ทีตาย โธ่ Miner เป็น unit ที่น่าสงสารจริงๆ แต่ก็อย่างว่าแหละครับเขาเป็น unit ที่สาย support เนาะ เก็บแร่นะครับ ไม่ใช่ unit รบนะครับ ก็เป็นธรรมดาที่เขาจะไม่ได้มีพลังที่สูง โจมตีแรงหรือป้องกันดีนั่นเองเนาะ ก็ต้องเป็นไปตามนี้นะครับ Miner เนี่ยก็จะสามารถตัวตัวชนะ Second Ward นะครับผม แล้วก็เสมอกับเมอร์ลิก แล้วก็ชนะ minion นะครับ ที่เกิดจากการเสกของเมจิคิวหรือจอมเวทนั่นเอง แล้วก็ถ้าเกิดเป็น Enslave Miner นะครับ Miner ฝั่ง Chaos เนี่ยก็จะสามารถตัวตัวชนะกับ Miner ฝั่ง Order ได้นั่นเอง โอเคครับผมก็ประมาณนี้สำหรับคนเก็บแร่ vs ทุก unit นะครับสำหรับวันนี้พี่อาร์มแม็กซิเมอร์และเกม Stick War 3ต้องขอตัวลาไปที่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแลวถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม